ผู้ใจบุญใจกุศลสายบุญทุกท่าน สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปมูเตลูที่วัดนางชีโชติการาม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดนางชี วัดนี้เป็นแห่งเดียวของกรุงเทพมหานคร ที่มีประเพณีชักพระ และวัดนี้เคยเป็นฉากในหนังต่างประเทศ เรื่องเจมส์บอนด์ 007 ฉาก ตอน A Man with the Golden Gun เพชฌฆาตปืนทอง ประวัติคร่าวๆของวัดนางชี วัดนางชีตั้งอยู่ที่เลขที่ 312 ซอยเทอดไท 41/1 ถนนเทอดไท แขวงปากคลองภาษีเจริญ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ตามหลักฐานที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาช่วงกลางๆ ว่าเจ้าพระยาพิชัยมนตรีมีลูกสาวชื่อแม่อิ่ม ป่วยไม่รู้สาเหตุ รักษาไม่หาย มีชีปะขาวมาเข้าฝันว่า ให้พระยาพิชัยมนตรีบนให้ลูกสาวบวชชี ถ้าหายป่วย พอลูกสาวหายป่วย ก็ให้ลูกสาวบวชชี และได้สร้างวัดจึงเรียกว่าวัดนางชี และต่อมาได้กลายเป็นวัดร้าง ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา และเข้าสู่ยุคสมัยรัชกาลที่ 1 กรุงรัตนโกสินทร์ เจ้าพระยาโชติกราชเศรษฐี พ่อค้าชาวจีนที่มาทำการค้าขาย และอาศัยอยู่ในแผ่นดินสยาม มีความศรัทธาต้องการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนางชี ได้ดัดแปลงและแก้ไขรูปทรงพระอุโบสถ พระวิหาร ให้เป็นศิลปะแบบจีน ประดับด้วยเครื่องเคลือบ และนำตุ๊กตาหินแบบจีน และหินปูทางเดิน มาจากเมืองจีน เมื่อสร้างเสร็จได้ถวายเป็นพระอารามหลวง แด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระองค์ท่านได้พระราชทานพระนามว่า วัดนางชีโชติการาม ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 3 พระยาราชานุชิตจ๋อง ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดอีกครั้ง โดยรื้อของเก่าแล้วสร้างใหม่ โดยเฉพาะหลังคาพระอุโบสถ ไม่มีช่อฟ้าใบระกาและหางหงส์ ซึ่งเป็นศิลปะแบบพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 พระประธานเป็นปางสมาธิ แปลกกว่าที่อื่นคือมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์อยู่ด้านหลัง พระพุทธไสยาสน์และพระพุทธรูปทุกๆองค์ที่ประดิษฐานในพระอุโบสถ เป็นพระที่เก่าแก่ และจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ บูรณะครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 3 แบ่งออกเป็น 3 ชั้น ชั้นล่างเป็นเทพนม ชั้น 2 และชั้น 3 เป็นภาพของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดนางชีมีพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุซึ่งบรรจุในพระอบแก้ว ประดิษฐานณมณฑปที่ทางวัดจัดทำเป็นพิเศษ ประดิษฐานที่วัดเมื่อปีพ.ศ. 2082 ไปมูกันต่อเลยค่ะ จะพาไปบูชาพระประจำวันพุธ ที่วัดนี้สามารถบูชาเทียน เพื่อต่อดวงชะตา แก้ดวงตก ราหูเข้าดาวย้าย ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไม่ราบรื่น ทุกท่านที่บูชาเทียน ดวงชะตา สามารถฝากดวง เพื่อทำพิธี พุทธคุณ พระสงฆ์จะเจริญพุทธมนต์ สวดนพเคราะห์ให้ทุกท่านที่มาฝากดวง พิธีจะมีพุทธคุณด้านเปิดดวง เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนา ค้ำดวงชะตา กลับร้ายกลายดี บูชาธูปเทียน และจุดธูปเทียนภายนอก ก่อนที่จะเข้าไปสักการะบูชา พระพุทธรูป หลวงพ่อป่าเลไลภายในวิหารค่ะ สายบุญทุกท่าน ขอพรพระประจำวันพุธ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิชัยชเย สัพพะมหาลาภัง ภวันตุเม ข้าพเจ้าชื่อ ขออาราธนาพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมี พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย พระบารมีของพระพุทธรูปปางป่าเลไล พระโพธิสัตว์ในวิหารวันพุธนี้ และบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอได้ส่งพลังมายังตัวข้าพเจ้า จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล อายุ หายจากสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย และสัพพเคราะห์ ทั้งหลายในกายของข้าพเจ้า จงสูญสิ้นไปด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้า ประสบความสุขความเจริญ มีทรัพย์มากล้น มีเงินมากมาย ธุรกิจมั่งคั่ง การงานมั่นคง ครอบครัวอบอุ่น ขอความสำเร็จตามที่ข้าพเจ้า ปรารถนานี้จงมีทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย พ้นจากความลำบากทั้งหลาย คำว่าไม่มีจงอย่าได้บังเกิดกับข้าพเจ้าอีกต่อไป ขอให้การประกอบอาชีพใดๆของข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าตลอดไป ขอให้ข้าพเจ้าสมบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ หากข้าพเจ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดในตระกูลที่ดี มีความสมบูรณ์พูนสุขทุกประการเทอญ จะพาสายบุญทุกท่านไปมูเตลูต่อเลยค่ะ อยู่ข้างวัดนี่เองค่ะ จะมีปู่เวส ท้าวเวสสุวรรณ ให้สักการะบูชา ที่ได้จัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งองค์ พญาปุริสาสองตนและยักษินีหนึ่งตน เพื่อถวายเป็นสมบัติพระพุทธศาสนา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สร้างขวัญกำลังใจความรักสามัคคีภายในชุมชน Supang Channel ขออำนาจบุญบารมีขององค์ประเวศ จงปกปักรักษาคุ้มครองผู้ที่ติดตาม ช่อง Supang Channel ให้พ้นจากอำนาจคุณผีคุณคน คุณไสยมนต์ดำ และ ได้โปรดประทานพร โชคลาภเงินทองให้กับผู้ที่ติดตามช่อง Supang Channel ด้วยเทอญ อีกสิ่งที่สำคัญของวัดนางชีคือ ประเพณีชักพระหรืองานสรงน้ำ พระบรมสารีริกธาตุ ที่มีแค่วัดเดียวของกรุงเทพมหานคร มีขึ้นในวันแรม 2 ค่ำเดือน 12 ของทุกปี ทางวัดจะจัดให้มีงานสรงน้ำ พระบรมสารีริกธาตุ อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุสาวก ขึ้น ประดิษฐานยังบุษบก ที่อยู่บนเรือ และแห่ชักจากหน้าวัดไปทาง คลองด่าน สายบุญทุกท่าน หากท่านใดสนใจร่วมขบวนเรือ สามารถ ที่จะติดต่อ ซื้อบัตรลงเรือ ได้ที่ ฝ่ายพัฒนาชุมชน เขตภาษีเจริญ ตามวันและเวลา ราชการค่ะ